โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนพระองค์เชิญหนังสือธรรมนาวาวังน้ำปานะพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์และประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลอากาศเอกอิทธิศักดิ์ศรีสังประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบเชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวังจำนวน สามร้อย ชุดและน้ำปานะอาหารพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์และประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีณห้องประชุมพระนารายณ์ชั้นสี่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีโดยมีพระภาวนาวชิระมงคลรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีวัดป่าธรรมโสพลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระสังฆาธิการจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รูปพร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีส่วนราชการศาลทหารตำรวจผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจิตอาสาเข้าร่วมพิธีจำนวนกว่า สองพัน คนในการนี้พระราชเมธีวชิระดิรกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชูจิตธรรมารามพระอารามหลวงรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าศรีอุทุมพรจังหวัดสระบุรีได้ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้พระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงได้บรรยายพิเศษในการเผยแพร่พระรัตนตรัยโดยใช้หลักธรรมะพระราชทานธรรมนาวาวังแก่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนภายในงานนี้อีกด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวังซึ่งประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แบบวิถีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่สำหรับพระราชทานให้แก่วัดวาอารามสำนักเรียนบาลีเพื่อนำไปเผยแพร่สอนประชาชนด้วยเป็นการต่อยอดให้ประชาชนได้ศึกษาธรรมะที่ถูกต้องทรงห่วงใยประชาชนเสมอปรารถนาให้มีหลักธรรมยึดเหนี่ยวในจิตใจเมื่อเข้าใจธรรมะก็จะมีความทุกข์น้อยลงสัมมาอาชีวะได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรมต่อไปสำหรับหนังสือธรรมนาวาวังคือหนังสือคู่มือชีวิตพระราชทานที่รวบรวมกระบวนการและวิธีการในการดับทุกข์ด้วยปัญญาของตนผ่านหลักสัจศาสตร์ศาสตร์แห่งความจริงอันประเสริฐอริยสัจสี่ประกอบไปด้วยหนังสือสี่เล่มคือ หนึ่ง หลักการชาวพุทธ สอง อริยสัจภาวนา สาม หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ สี่ แนวทางปฏิบัติธรรมะนาวาวังเป็นหนังสือที่อ่านง่ายแต่ลึกซึ้งสามารถใช้ตั้งแต่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันจนถึงดับภพดับชาติเข้าสู่มรรคผลนิพพานเรียบเรียงเป็นกระบวนการเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายพร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์ประกอบเนื้อหาอ่านได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาเพราะคือคู่มือเผชิญความจริงของชีวิตของมวลมนุษยชาติทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดหนังสือได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มะนาวา ดอท เน็ต สแลช อีบุ๊ก นะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน